โควิดเอามาตัวนี้
<laughs>
หยุดมาหยุดมาแล้วก็ปล่อยประมูล
ค่ะสวัสดีนะคะ เย่ทักทายนะคะทุกท่าน พบกับบรรยากาศไลฟ์สดของพี่อ้อยอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์แท็กเตอร์ ค่ะแล้วก็พี่อ้อยนะคะ รถไถนิวฮอลแลนด์คันสวยๆเลยค่ะจะเห็นข้างหลังพี่อ้อยนะคะ เย่ค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะวันนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอขามสะแกแสงค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน เย่ค่ะ นี่เลยค่ะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนตอบรับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาอำเภอนี้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะเข้าแถวต่อคิว <laughs> พอดีมีของชำร่วยมาแจกด้วยค่ะ วันนี้พบกันในงานประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะเขตอำเภอขามสะแกแสงค่ะโคราชบ้านเรานี่เองค่ะ ทักทาย FC ทุกท่านนะคะนี่มีเข้ามาแล้วเย่ค่ะ วันนี้โดดเด่นมากเลยค่ะ วันนี้นำรถแท็กเตอร์นิวฮอลแลนด์ TT 3.40 นะคะ39 แรงม้าค่ะ 39 แรงม้า เข้ามา ร่วมโชว์ค่ะในงานประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันค่ะ อำเภอขามสะแกแสงโคราชบ้านเองโคราชบ้านฉันนี่แหละจ้าจ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ตื่นเช้ามาขับรถมาก็เจอหมอกกลางทางเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทักทายนะคะ เย่ อันนี้ใครเอ่ยเข้ามาแล้ว ขยันแท้เนาะ จีเอาจากคันวันนี้วะ ก็อยากได้หลายคันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าได้จากคันหนึ่งก็ยังดี <laughs> ช่วงนี้ลูกค้าทักทายเข้ามาเยอะเลยค่ะตอบทันไม่ทัน ค่ะก็ขออภัยด้วยนะคะมี ตอบไม่ทันกันก็เยอะค่ะเดี๋ยวยังไงพี่อ้อยจะเข้าไปตอบลูกค้าค่ะทุกรายเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตกลับกล้องนะคะพูดคุยกับทาง ผู้นำชุมชนสักนิดหนึ่งค่ะ วันนี้พบกันยามเช้าค่ะ อากาศชุ่มฉ่ำเลยค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศลอยฝนตกเมื่อคืนค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นบรรยากาศ ยามเช้านะคะที่เขตพื้นที่อำเภอขามสะแกแสงค่ะ พ่อลงชื่อหรือยังคะ ไปลงชื่อยัง ค่ะ เป็นรถฟอร์ดเรานี่แหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนจ้ะ
ดัดแปลงอ๋อ
มันเปลี่ยนชื่อเป็นนิวฮอลแลนด์
สปอน เนาะเขาเรียกว่าสปอนเซอร์เนาะ
หมายเลขโทรให้จะมีคนโทรหาไหม
ได้ค่ะ
ไม่ชนะเดี๋ยวจะไม่ชนะรับสายนะ
อยากให้หนูโทรหาไหมล่ะคะถ้าอยากให้หนูโทรหาหนูก็โทร ถ้าไม่อยากให้โทรหาก็เขียนไว้ว่าไม่ต้องโทรเดี๋ยวเมียจะด่าอะไรประมาณนี้เนี่ย
เป็นไงล่ะทีนี้วันนี้
เขียนไว้นิดนึงไม่ต้องโทรหาเด้อว่างี้
ซื้อปากกา
เดี๋ยว
ซื้อปากกาแดงไว้โทรหาบ่อยๆกันเนี่ย
ฮันเด หรือว่าอยากให้หนูโทรหาบ่อยๆก็ติ๊กเอาไว้โทรหาบ่อยๆนะประมาณนี้ค่ะ
ใครใจกล้านะวันนี้
หนูหยอกเล่นดักเด้อ ค่ะ ก็หยอกกันไปค่ะเนาะลูกค้าค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะผู้นำชุมชนหมู่บ้านค่ะ ส่วนมากจะขอเบอร์โทรกันก็จะไม่ค่อยอยากให้กลัวเซลล์โทรไปกวนค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโทรไปรบกวนค่ะ อย่างมากก็จะ ขอข้อมูลลูกค้าเอาไว้ค่ะเวลามีจัดงานจัดโปรโมชั่นอะไรก็จะแจ้งไปค่ะ แล้วก็ยังจะได้สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มาลงชื่อเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะวันนี้พบกันยามเช้าค่ะกับบรรยากาศไลฟ์สดของพี่อ้อยนะคะแล้วก็รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ค่ะวันนี้นำ TT 3.40 นะคะเข้ามาโชว์ ในงานประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันค่ะ ก็ไปที่ไหนๆก็มีแต่คนตอบรับค่ะ สำหรับรุ่น TT 3.40 นะคะก็รูปโฉมก็จะเหมือน TT 3.50 ค่ะเพียงแต่แรงม้าจะต่างกัน 3.40 นี่ก็จะ39 แรงม้าค่ะแรงบิดอยู่ที่152สำหรับ TT 3.50 ก็อยู่ที่49 แรงค่ะ180 ค่ะสำหรับแรงบิดค่ะใน 1,300 รอบนะคะ นี่เลยค่ะก็วันนี้ก็จะมาร่วมกับ สงวนพงษ์แทรกเตอร์สาขาพระทองคำนะคะก็จะมี ค่ะ เจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้ ชมก่อนได้จ้ะเดี๋ยวพี่เขาแนะนำ <laughs> ค่ะ ดูก่อนเป็นข้อมูลค่ะ ว่ารถของเราจะ แตกต่างจากยี่ห้ออื่นจากแบรนด์อื่นยังไงค่ะ เพราะว่านิวฮอลแลนด์ก็เป็นรถไถฟอร์ดนี่แหละค่ะพ่อจ้ะ เขตขามสแกแสงก็มีหลายรายอยู่นะคะก็จะมี อย่าง น้องแมนค่ะที่ว่าใช้ TT45 ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนี่ในเขตพื้นที่ตัวอำเภอของขามสะแกแสงค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เหมือนจะรอ
มีคอนพิษเปิด
ค่ะ
ไหลมันย่อย
ค่ะ เอาไว้ติดเครื่องอัดฟางก็ได้ เดี๋ยววันที่6ก็จะมีส่งลูกค้าค่ะในเขตอำเภอขามสะแกแสงนี่แหละค่ะจะเป็น ลูกค้าที่ชื่นชอบในนิวฮอลแลนด์ค่ะ ก็ติดต่อ ทักทาย โทรหาพี่อ้อยค่ะแล้วก็เข้าไปดูรถพอเข้าไปดูรถก็ตัดสินใจ จองเลยค่ะ น่าจะอยู่ตรง เขตบ้านจานนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งวันที่6ก็เดี๋ยวจะได้ชมบรรยากาศไลฟ์สดค่ะในการส่งมอบค่ะวันที่6ค่ะ เนี่ยเหมือนจะเอาไป ค่ะ <laughs> เอาไปเปรียบเทียบดูจ้ะระหว่างสองรุ่นนี่ค่ะ ดูมันจะมีสเปคข้างหลังเนาะค่ะ ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะใช้ในงานอะไรค่ะ แต่ว่ารูปโฉมมันเหมือนกันเลย ค่ะ <laughs> ค่ะ
เขาแจกเบิดแล้ว
<laughs>
แม่นบ่นะ เฮ็ดได้เจ้าของ
ค่ะทักทายทุกท่านนะคะวันนี้ <coughs> พี่อ้อยมาออกบูธค่ะแต่เช้าช่วงนี้ก็จะงานรัวๆเลยค่ะทั้งงานออกบูธงาน ส่งมอบค่ะช่วง ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะเริ่มต้นเดือนตุลาค่ะ เริ่มต้นเดือนตุลาก็ อีก3 เดือนก็สิ้นปีแล้วค่ะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะอยู่ฝ่ายขายเนาะก็ต้องเร่งทำยอด ทำการตลาดค่ะก็อย่าเพิ่งรำคาญกันค่ะ คนไหน รำคาญก็เลื่อนผ่านก่อนก็ได้แต่ว่าก็กลับมาดูอีกทีนะ <laughs> แม่ลงชื่อก่อนนะคะ ลงชื่อหรือยังเอาของ
เอาไหลหนาวเอกสารนี่
เอกสารดา จ้ะ ฮันเดเอาเอกสารเผื่อว่าคนกับบ้านเอาไปเล่าคนกับบ้านเด้เนาะมีรถไถงามๆมาโชว์ค่ะ ฮันเดมีรถไถงามๆมาโชว์ <laughs> ตะกี้ก็มีของ ค่ะแม่ดูก่อนจ้า <laughs> ปีนี้ก็ดีแล้วแม่ ปีนี้ข้าวก็ราคาดีนี่ข้าวโพดก็ดี คนไหนมีอ้อยยิ่งได้ราคาปีนี้ <laughs> นี่เลยค่ะก็ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะเขตบ้านเราเนาะค่ะ ขามสแกแสงค่ะ บ้านพี่อ้อยอยู่ขามทะเลสอตรงนี้จะเป็นขามสแกแสง <laughs> โคราชก็จะมี อำเภอที่ขึ้นต้นด้วยขามอยู่2อำเภอค่ะขามทะเลสอกับขามสะแกแสงก็หลายท่านก็เรียกผิดเรียกถูก ค่ะ แล้วก็หลังจากวันนี้ก็จะมีวันที่8นะคะไป ร่วมโชว์ออกบูธค่ะที่เขตอำเภอชุมพวง ค่ะในงานโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ค่ะของขบวนผู้ว่า ก็ทางสงวนพงศ์ก็ได้ติดตามทางขบวนผู้ว่า ช่วงนั้นก็จะติดโควิดก็ไม่ได้ออกกันอยู่นานเลยค่ะก็เริ่มต้น เขาเรียกอะไรปีงบประมาณปี64ค่ะ ก็เริ่มมีบูธมี งานแสดงตรงนู้นตรงนี้ค่ะก็จะร่วมไปด้วยนะคะท่านใดที่ อยากไปดูรถไถสวยๆอยากมาดูเพื่อประกอบเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะก็เชิญเลยค่ะวันที่8นะคะที่อำเภอชุมพวง แล้วก็วันที่15นะคะที่ปากช่องค่ะที่อำเภอปากช่องค่ะ ก็เดือนตุลา แล้วก็ เดือนนี้ น่าจะมีงานประชุม ไก่สามัญของโรงน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวไปให้ดูเนาะนี่ข้าราชการไทยนี่ค่ะ นี่เข้าแถว <laughs> ค่ะ ข้าราชการไทย นี่ค่ะก็ ให้เห็นบรรยากาศนะคะยามเช้า กลับมาลงชื่อเด้อ <laughs> นี่แหละค่ะใครไม่เคยได้ยินภาษาโคราชเนาะพี่อ้อยพูดภาษาโคราชให้ฟังค่ะ พูดภาษาโคราชให้ฟัง ภาษาอีสานพี่อ้อยพูดไม่ได้แต่ฟังได้สื่อสารได้ค่ะ สื่อสารได้ทุกอย่างค่ะฟังรู้เรื่องหมด ใครอย่ามาเที่ยวด่านะฟังรู้หมดอะ <laughs> ค่ะเวลาคุยกับลูกค้าพูดภาษาอีสานพี่อ้อยก็พูดโคราชค่ะก็เราคนภาคเดียวกันนี่แหละค่ะภาษาเหมือนกันค่ะคล้ายๆกันค่ะ ให้ดูนะคะนี่ตัวรถอย่างเมื่อวานนี้ก็เพิ่งไปออกบูธที่อำเภอด่านขุนทดค่ะก็เอารุ่น TT 3.40 ตัวนี้แหละค่ะไปร่วมออกบูธ ก็มี ลูกค้าให้การตอบรับค่ะพ่อแม่พี่น้องให้การตอบรับเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ด้วยรูปโฉมที่สวยงามค่ะแล้วก็ ความแข็งแรงของตัวรถค่ะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก แบรนด์อื่นๆค่ะ ก็รถไถนิวฮอลแลนด์เราก็คือรถไถฟอร์ดนี่แหละค่ะ จากเมื่อก่อนใช้ชื่อว่าฟอร์ดเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นนิวฮอลแลนด์นะคะเนาะค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะวันนี้อากาศดีมาก ฟ้าฝนดีมากเลยค่ะปีนี้น่าจะทุกพื้นที่ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนอนสบาย ชมบรรยากาศเคารพธงชาติ เคารพธงชาติแล้วค่ะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะประเทศไทย นี่นะคะท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ ที่ขนาดกำลังใช้ขนาดกำลังพอดีนะคะ มานี่เลยค่ะ TT 3.40 ค่ะ39แรงม้านะคะตัวนี้ค่ะ คานเป็นคานตรงนะคะเป็นรถ3สูบค่ะ 2,500 ซีซีนะคะ น้ำหนักปลายแขนยกอยู่ที่ตัน8นะคะเดี๋ยวพี่อ้อยให้ไปดูค่ะข้างหลังนะคะ จะเห็นแขนแบนนี่ใหญ่แข็งแรงค่ะ พอยกได้ตัน8เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขตพื้นที่ตรงนี้น่าจะอยากได้รถไปอัดฟางค่ะตรงขามสแกแสงเห็นหลายท่านมาถามอยู่ค่ะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ เต็มประสิทธิภาพอะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับแรงบิดตัวนี้ก็อยู่ที่152ค่ะใน 1,300 รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดก็สูงอยู่ค่ะในรอบเครื่องที่ต่ำค่ะได้การฉุดลากที่ดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ระบบ PTO นะคะ ตัวนี้จะมี ระบบ ground speed เข้ามาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ระบบหมุนตามรอบล้อค่ะ ระบบหมุนกลับทิศค่ะ รถจอดก็ยังสามารถหมุน กลับทิศได้ค่ะ หมุนกลับไปกลับมา ค่ะ หรือว่าจะหมุนตามรอบล้อก็รถเดินหน้าค่ะ PTO ก็หมุนไปหน้า รถถอยหลังก็หมุนกลับหลังนะคะ ระบบคลัตช์ก็เป็นคลัตช์2ชั้นค่ะ ค่ะ จะแยกกันระหว่างคลัตช์ PTO กับ คลัตช์กำลังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานค่ะติดอุปกรณ์นะคะทำงานได้อย่างต่อเนื่องถึงเราเหยียบ คลัตช์ได้ค่ะ อุปกรณ์ก็ยังทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้งานที่เต็มประสิทธิภาพค่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ 8x8 นะคะ เป็นเกียร์ synchro shuttle ค่ะ เดินหน้าถอยหลังสะดวกสบายนะคะ ค่ะ มีคันเร่งมือให้นะคะ ค่ะ สำหรับตรงนี้ค่ะ ตรงฝา ปิดถังน้ำมันตรงนี้ก็สามารถล็อกได้นะคะ สามารถล็อกได้ค่ะ ถังน้ำมันนี่ก็จุอยู่ที่ 62 ลิตรเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เห็นรถเล็กแต่ว่าจุถังน้ำ ถังนี้จุน้ำมันได้เยอะเลยค่ะ เพราะฉะนั้น ใช้งานได้แบบยาวๆค่ะ ใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ สำหรับตัว TT 3.40 นี่ตรงท่อไอเสียเขาจะออกแบบมาให้อยู่ด้านซ้ายนะคะ ให้อยู่ด้านซ้าย เพราะฉะนั้นก็จะไม่บังทัศนวิสัยของลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ถนัดด้านขวา แต่สำหรับTT 3.50 อยู่ด้านขวา บางท่านก็มองว่าก็เป็นข้อดีตรงส่วนหนึ่ง เพราะว่าเวลาเติมน้ำมันก็จะไม่เกะกะค่ะ ตรงบันไดอะไรก็มีให้ค่ะ แพลตฟอร์ม ค่ะ ก็กว้างพอประมาณนั่งสบายได้สำหรับคนตัวโตๆโดยเฉพาะมีเบาะรับน้ำหนักให้ลูกค้า ค่ะ เบาะรับน้ำหนักสปริงสามารถปรับได้สำหรับลูกค้าที่หนักเป็น100 โลก็สามารถนั่งได้แบบสบายนะคะ เวลาไปใช้งาน ในพื้นที่ธุรกันดารที่เป็นอุปสรรคค่ะ เบาะตรงนี้ยังสามารถที่จะ save ตัวเราได้ ส่วนหนึ่งค่ะ ทำให้นั่งสบายค่ะ ไม่ปวดหลังปวดเอว อันนี้พี่อ้อยมองอย่างนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ยังจะมีตรงที่ใส่ขวดน้ำให้นะคะ ที่ใส่ขวดน้ำให้ แต่เวลาพี่อ้อยหยอกลูกค้าก็จะบอกว่าเอาไว้ใส่ขวดเบียร์ <laughs> ค่ะ ทำงานไปเอาไว้จิบเบียร์ไปอะไรประมาณนี้เนาะแต่อันนี้ก็พูดเล่นนะคะไม่แนะนำเนาะเวลาทำงานก็อย่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วกันค่ะ ตัวนี้นี่ก็ค่อนข้างใส่ accessory ใส่รายละเอียดมาให้ลูกค้า ค่อนข้าง full ค่อนข้างเต็มนะคะ มีชุด drawbar ลากชุดลากจูงค่ะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ แข็งแรงค่ะแข็งแรงเลยตัวนี้นะคะใช้งานได้จริง แล้วก็มีตัว วาล์วรีโมทนะคะ deluxe รีโมทหรือบางคนก็จะบอก copper อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาน้ำมันไฮดรอลิกออกมาใช้ภายนอกค่ะไว้ต่อ trailer dump ได้ค่ะ ต่ออุปกรณ์ ไว้ใช้งานอย่างอื่นได้มากมายเลยนะคะที่จะเอาน้ำมันไฮดรอลิกออกมาใช้ภายนอกค่ะ อย่างที่พี่อ้อยบอกเนาะค่ะเนาะแขนแบนนะคะนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะใหญ่แข็งแรงนะคะที่พี่อ้อยจับให้ดูค่ะ พอยกได้ตัน8เหมือนกันกับ 3.50 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตาไก่ก็จะเป็นค่ะ สลักใหญ่สลักเล็กค่ะกลับได้ค่ะ นี่นะคะค่ะ จะเป็นสลักเล็กก็ได้ค่ะสลักใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะสำหรับนิวฮอลแลนด์นะคะเนาะก็จะโดดเด่นเรื่องตัว Lift-O-Matic ค่ะตัวนี้เนาะค่ะ ก็หลายท่านดูค่ะอาจจะจำไม่ได้นะคะเนาะตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาไว้ กด งัดนะคะสำหรับใช้กับอุปกรณ์ค่ะโดยเราอาจจะไม่ต้องใช้ position ธรรมดาค่ะ ตัวสีเหลืองก้านสีเหลืองนี้ก็จะเป็น position ธรรมดานะคะตัวสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ค่ะแล้วก็ตัวสีแดงนี่ก็จะเป็นตัว draft control ค่ะปรับความลึกในการไถนะคะ อัตโนมัติค่ะ สำหรับ Lift-O-Matic นี่ใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดด้วยนะคะ ท่านใดที่ตัดสินใจเลือกรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์หลายรายนี่เลือกเพราะมี Lift-O-Matic นี่ก็เยอะค่ะ เพราะว่ามันสะดวกสบายค่ะเวลาเรากลับหัวงานค่ะประมาณนี้ค่ะ หรือว่าไม่อยากคอย ที่จะเลี้ยงหางอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงค่ะ ไฟส่องหลังก็สวยงามนะคะ มีหลายท่านก็ อยากได้สองฝั่งก็สั่งให้นะคะ ค่ะตัวนี้ค่ะ ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะคะ โครงหลังคานะคะ จะโดดเด่นพิเศษเลยสำหรับถ้าลูกค้าที่ซื้อรถจากสงวนพงษ์แท็กเตอร์ค่ะ สำหรับรถรุ่น TT 3.40 และ 3.50 นะคะ เพราะว่ารถ มานี่จะมาแต่ตัวรถ สำหรับหลังคานี้ก็แต่ละร้านก็จะดูแลให้ลูกค้าเอง ซึ่งทางสงวนพงษ์ก็จะมีโรงงานที่ผลิตอุปกรณ์เองนะคะ แล้วก็ผลิตหลังคาเองก็จะ ดูแลให้ลูกค้าโดยทำเป็นหลังคาไฟเบอร์โครงเหล็กให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ดีค่ะ สามารถที่จะ safety ได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ อย่างที่พี่อ้อยรีวิวไปเมื่อวานค่ะ ก็มีลูกค้าที่เคยโทรมาบอกว่าเคยเกิดเหตุค่ะ แล้วได้หลังคา โครง safety โครงนี่แหละค่ะ มันก็ไม่ถึงกับเป็นโครง safety แท้เนาะ แต่มันสามารถที่จะ safety ลูกค้าได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าใช้รุ่น TT45 ตัวนั้นก็ จะ ใส่หลังคาแบบนี้แหละค่ะ ก็ถึงเวลาประชุมแล้ว กล่องเครื่องมือค่ะ ก็มีให้นะคะ ทุกอย่างทำมาเหมือนรถรุ่นใหญ่เลยนะคะ ทำมาเหมือนรถรุ่นใหญ่เลย ได้เวลาประชุมแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ได้เวลาประชุมแล้ว ตรงนี้ก็อำเภอขามสะแกแสงก็เป็นอำเภอใหญ่อยู่ค่ะ เป็นอำเภอใหญ่ ค่ะ <laughs>
นี่ดาวอะไรนะ
ใช้เงินดาวไม่ถึงแสนก็ได้ค่ะคุณพ่อจ้ะ
ถ้าส่งเขาเป็นปี
ใช่เป็นปี
ไม่เห็น
พ่อลงชื่อไว้ยัง
คนคำไหม
ลงชื่อไว้ยังค่ะ
ไม่ลงหรอกยังมันมีหมู่คนมาอยากได้คนนึง
ขอเบอร์โทรไว้เดี๋ยวหนูโทรหา
หรือโทรกับนี้อยู่สมัครงานก็ไปซื้อของบ่อย
ได้
ซื้อของบ่อยไม่เอารถไหนไปตักมันให้เขา ทีนี้มกคุยวานน่ะว่าอยากได้
<laughs> ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะไลฟ์สดของพี่อ้อยนะคะ <laughs>
ตั้งไว้ข้างหลังก็ได้
ค่ะ ก็กลับมาเจอกับพี่อ้อยอีกแล้วนะคะ ก็ กับบรรยากาศไลฟ์สดนะคะ ของพี่อ้อยค่ะในงานประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ วันนี้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอขามสะแกแสงนะคะ เดี๋ยวยังไงพี่อ้อยจะขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวพบเจอกันในโอกาสต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตรับลูกค้าก่อนค่ะ ยังไงพบกับบรรยากาศไลฟ์สดของพี่อ้อยในโอกาสต่อๆไป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจใน Facebook นะคะ ในช่อง YouTube พี่อ้อยด้วยนะคะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ อากาศดีมากวันนี้
พี่หนูขออนุญาตถ่ายรูป